สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ป่าไม้สุราษฎร์ธานี โดยวันนี้เราจะอาสาพาทุกคนไปที่สถานที่ท่องเที่ยว ชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สวยงามน่าหลงใหล เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นิยม ที่แหล่งนั้นก็คือคลองน้ำใสของเรานั่นเองนะคะ คลองน้ำใสตั้งอยู่ที่ตำบลถ้ำสิงขรอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยอยู่ห่างจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร คลองน้ำใสเป็นลำธารหรือคลองเล็กๆ ที่มีน้ำใสมาก สามารถมองเห็นทุกสิ่งใต้น้ำได้อย่างชัดเจน โดยมีสโลแกนที่ว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ตอนนี้เราก็ไปคลองน้ำใสกันเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายสมจินใจพัฒน์นะครับทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้คีรัฐนิคมนะครับ วันนี้ก็ จะนำทุกท่านมาเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งของอำเภอคีรัฐนิคมนะครับ ก็คือคลองน้ำใส ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ คลองน้ำใสนี่ก็มีประวัติที่ ยาวนานนะครับ สำหรับคลองน้ำใสเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสเดินไปถึงต้นน้ำนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีตาน้ำนะครับผุดขึ้นมา ซึ่งตาน้ำเนี่ยก็เกิดจากสภาพสภาพป่าบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์นะเมื่อน้ำ ฝนตกลงมาก็มีการไหลรวมมา แล้วก็ไหลมาเป็นตาน้ำแล้วก็มาผุดอยู่ตรงบริเวณต้นของลำน้ำคลองน้ำใสนะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นในภาพก็เห็นว่ามีน้ำผุดขึ้นมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้น้ำจะมีไหลตลอดทั้งปี แล้วก็สิ่งที่แปลกมหัศจรรย์ก็คือตรงนี้ครับลำคลองเนี่ยถ้าเราดูจะเห็นว่าน้ำจะใสมาก เนื่องจากว่าน้ำที่นี่เป็นน้ำหินปูนนะครับ เพราะจะไม่มีตะกอนเลย เป็นน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปี ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง และใน บริเวณดังกล่าวเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกบริการนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มอะไรพวกนี้นะครับ เราก็มีจัดไว้บริการนักท่องเที่ยวตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็มีการเปิดบริการตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึงเวลา หกโมงเย็นนะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านลองมาเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นอันซีนอันหนึ่งของเมืองไทยก็คือคลองน้ำใสของเราครับ สำหรับคลองน้ำใสนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้าบ้านถ้ำสิงขอนอำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองขับรถก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ ตามถนนหลักถนนเข้ามาก็เป็นถนนลาดยาง เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็น ที่จอดรถนะครับ ห้องน้ำหรือแม้แต่อาหารการกินนะครับ เราก็มีไว้บริการนักท่องเที่ยว เราสามารถเปิดบริการนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวอันซีนของอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ